สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้ผมอยู่ที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับ ก็อยู่ที่บริเวณภายในเกาะเมืองนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่วัดครุฑธารามนะครับ ทุกคน ซึ่งวัดนี้ก็จะเลยวัดหน้าพระเมรุนะครับ มาประมาณสักกิโล2กิโลนะครับ ทุกคน แล้วก็จะอยู่ทางซ้ายมือนะครับ ทุกคน วัดนี้ก็จะเป็นวัดนะครับที่มีตัว องค์พระประธานนะครับ ทุกคนอยู่ในด้านนั้นนะครับ แต่ว่าโบสถ์ปิดแล้วครับ วันนี้ผมมาเย็นมากเลยครับ ทุกคน ก็เลยได้เข้ามาสักการะองค์ปู่พญาครุฑนะครับ แต่ว่าผมเคยมา 2-3 ครั้งแล้วครับ ข้างในก็จะเป็นโบสถ์นะครับ เก่าซึ่งอยู่ในสมัยอยุธยาตอนปลายนะครับ ทุกคน แล้วก็จะมีพระพุทธรูปนะครับ องค์สีทองเป็นพระพุทธรูปปางมารวิชัยนะครับ ก็ ค่อนข้างที่จะสวยนะครับ แล้วก็ สง่างามนะครับ ทุกคน ใครที่สนใจมาไหว้พระพุทธรูปขอพรก็วัดนี้ก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะครับ ซึ่งมาขอพรสักการะพระพุทธรูปปางมารวิชัยนะครับ แล้วก็ผู้คนนะครับก็จะมาขอพรนะครับ ดูจาก ตัวธูปนะครับที่อยู่ในกระถางนะครับ ก็มีคนมาไหว้ท่านปู่พญาครุฑเยอะอยู่ครับทุกคน วัดนี้นะครับก็จะเปิดนะครับตั้งแต่2โมงเช้าถึง3โมงเย็นครับ วันนี้ผมก็มาค่อนข้างที่จะ สายเย็นแล้วนะครับ ทุกคนก็ได้ปิดแล้วครับ ก็เลยเข้าตัวองค์โบสถ์ไม่ได้นะครับ ก็เลยได้มาสักการะ ตรงหลวงพ่อปู่พญาครุฑนะครับ ก็จะมีจุดนะครับบริการนะครับขายธูปเทียนนะครับ แล้วก็มีคาถาบูชานะครับ องค์ปู่พญาครุฑนะครับ ทุกคน เดี๋ยวผมถ่ายรูปให้ดูครับ ขออนุญาตนะครับผมนะครับ ตรงนี้ก็จะมีคนมาเคารพสักการะองค์ปู่พญาครุฑบังเกิดทรัพย์นะครับ ทุกคนเพราะว่าชื่อวัดชื่อว่าวัดครุฑธารามครับทุกคนมีป้ายวัดด้วยครับผมนี่ครับ ก็จะเป็นครับ วัดพุทธาราม โอเคครับผม